มือ
เป็นเจ้าหน้าที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนหล่อพระนะหลวงพ่ออนุโมทนาสาธุ
เอาละบางแก้วจ๋าขออีกหน่อยจ้า เออครึ่งเวลาแล้วสามร้อยกว่ากับ
นะขอให้ พวกเธอจงสำเร็จ
เออเดี๋ยวก็อื่นค่อยว่ากัน
ตามความประสงค์ของเธอเป็นที่ต้องการนะ
มาบวกมือ ของหลังมา เออป้า ว่า เอาเลย เทียบเอ๋ยเทียบเอ๋ย อ่า เออปีที่แล้วแชมป์ปีนี้ไม่ได้แชมป์ไม่เป็นไร
นะใครที่
ปีแล้ว ปีแล้วเส
มีความประสงค์จะร่วม
เสรีไม่ไปแชมป์เลยนะหนุ่ม
ภาพในการหล่อพระนะในการหล่อพระก็
เออปีนี้เสรีไป นี่เลยไม่ได้แชมป์
ให้ติดต่อที่พระคุณเจ้าด้านเบื้องได้นะ
พงทองพงทอง
ด้านข้างกอง
ขอให้โชคดีจ้า
เออ
ด้วยกัน
ปีนี้เส
หนึ่งร้อยบาทไปรับหลวงพ่อโสธร
เสรีไปเลยพงทอง อ้าวเฮ้ย
นี้ก็จะได้
แล้วพ่อพรตกจ้า
เออ เอาเลย ว่าจะครึ่งเวลาแล้ว
ใช้ ส่วนนะในการหล่อ
เออ
ไปรับพ่อโสธรตกจ้า
เอาละจ้าที่สองคะแนนครับมา
คนละเล็กคนละน้อยก็สามารถที่จะ
ไล่เต็กคิวอ่า
คนละเล็กคนละน้อย
หมายเลขสามไหลเต็กมาบวกมือนะ
ก็สามารถที่จะ ร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นะ
ยังไม่คงหลังข้างบนยังอีกเยอะ
นะ
หมายเลขสามนี่ไม่ห่วง
คนละเล็กตามกำลังศรัทธา
ป้าว่าคืนกด
นะตามกำลังศรัทธาของท่าน
สู่วัดไม่อยู่เลยเออข้างไงป้า ว่าสู่วัดความจริงมีเทพอยู่องค์ไม่น่าจะกดเขาได้นะ เออเทพ ลงมาเทพปุ้มเมื่อคืนเออ ไม่รู้มันเขามีไขว้เสือกไม่เล่นไขว้ว่าจะเล่นได้แพ้แล้วเออไม่ทันแล้ว แต่ไปพันสามอยู่ที่สี่เรียบร้อยวันวันนี้อีกสี่ทีมเออ เอาเฮ้ยน้ำวงเออนี่บางเก้านี่เข้าแน่นอนวัดบางช้างเหนือนี่ใครถูกใจชอบสไตล์การเล่นอย่างนี้พรุ่งนี้ไปดูได้ได้วันที่สิบเก้าพรุ่งนี้ชิงประเภทขอเสียบกอ เออประเภทมือใหม่ก็สักสิบเก้าเอาละยี่สิบก็เป็นประเภทกอเฮ้ย
ใน
ของเรายี่สิบไม่มีเลยใช่ไหม
วันพรุ่งนี้
อ่าบ้านใครบ้านมันมีสิบเก้าครับชิงสิบเก้าเออเอาเฮ้ย ตั้งให้ดี มาบวกมือ
ใน
เอาบวก
ในตอนที่
มือ สิบห้าคะแนนจ้าเบอร์เจ็ด
พระสงฆ์
เบอร์เจ็ด
พระสงฆ์สมณศักดิ์
อ่า
ที่
เอาเฮ้ยเบอร์เจ็ดกระโดดตั้งมาแล้ว
ได้รับอาราธนา เจริญพระพุทธมนต์
ว้า
เขาเรียกว่า
เออ
ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น
สิบแปดนาทีครึ่ง
ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น
สิบแปดนาทีครึ่ง เออเออว่าวันนี้เนี่ย ตำรวจหญิงเออ สามสามร้อยคะแนนได้พันหนึ่ง สี่ร้อยได้สองพันเป็นสามพัน เออหลังหลังบวกอีกลูกก็สี่ร้อย สรุปแล้ว โอ้โห
อ่า
ทุกกระบอก เออ
มี
ทุกคนบอกอันที่สองไหนอันที่สอง
ที่มาร่วม จากทางวัดพระราชเหนือ
เอ๊ะเอา ปึ๊บมาโอเค
มีคุณบางออนวัฒนเจดีและครอบครัวสองร้อยบาท
โถหลังดักไว้ อ่าเอาเอาหน่อยว่าเลยสองเออเรามันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันที่ว่า
คุณอ่อนและครอบครัวสองร้อยบาท คุณอานนท์คุณเพชรสังวิจิตร
ไหลมา แม่
สี่ร้อยบาทก็ขออนุโมทนาสาธุ
สิบแปดนาทีเหลือ ว่าเอ
ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
อ เอาละ สามร้อยกว่าแล้วเวลาดีคะแนนแจ๋วสามคะแนนใส่ไป
จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ
เอ อ
นะปรารถนาสิ่ง
เต็มด้วย
ใดก็ขอให้สำเร็จความสมความปรารถนา
สามสองสี่สามร้อยยี่สิบสี่แล้ว
ทุกประการเทอญ
เออ ว่าพรุ่งนี้ขอนอนเยอะๆเถอะวะมีงานเดียวเนี่ยอาจารย์สม
อ้าวนั่งครับ เชิญญาโยมเชิญจ้า
พูดถึง
เออ
บทสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนั้น
ว่า แล้วเตือนไม่ไปฟังเลยนะบอกไม่มีสามนะ
นะมีประวัติความเป็นมาตามพระไตรปิฎกว่า
เออ เตือนนี่ หยุด
นะ
ไปแล้ว
ในการที่
ตั้งแต่แล้วสุดท้ายเรามีทุกปีเลยเพื่อนรัก
หลังจากที่พระพุทธเจ้า
เออศีรษะเฮ้ยบิลลี่
พระพุทธเจ้าของเรานั้นตรัสรู้เรียบร้อยแล้ว
บิลลี่ไม่ได้ขายใช่ไหมรอบนี้ไม่มีใช่ไหม
เมื่อวันเพ็ญกลางเดือนหก
เออ เอาเว้ย
นะ วันเพ็ญกลาง
เอาเเรียบร้อย
ตรัสรู้ แล้วก็
ว่าโด่งนิดเดียวโด่งอย่างเดียวเข้าเลยเข้าเลย
ได้ บำเพ็ญ
ฮึบเออ เอามาบวกมือ
บำเพ็ญ
โถงหลังมา
สมาธิ อีกเจ็ด
ใช่
อีก
อ้าวสำหรับหลวงพ่อโสธร
เออ
เจ็ด
สิบเจ็ด
องค์ลง
สัปดาห์นะอีกเจ็ด
นาที
ตายเชิญ
สัปดาห์
นี
จ้า
ที่
่
อยู่บริเวณต้น
ตั้งไว้ ว่าพรุ่งนี้เปิดสนามวัดราชคฤห์ด้วย
มหาโพธิ์ นะ
เซียนเซียนเขางัดกันหน้าดูเลยเซียนเตาะเซียนโตเซียนกุ๊
ตรงที่ตรัสรู้นั่นแหละแล้วก็มีการเดินจงกรมมีการยืนมีการเพ่ง
โอ้โห ดีนะเซียนเอ็มป่วยฮึบมามือ
นะ เจ็ดสัปดาห์ หลังจากหลังจากตรัสรู้แล้ว
สี่สิบห้าหมายเลขเก้า
นะ ภายหลังจากที่พระองค์ได้
เออ เต็มจ้าเต็มจ้า
รำลึกนึกว่าแหม
นี่ยังมีข้างบวงมีโค้งหลังอีกเยอะ
ถึงเวลานี้ธรรมะที่พระองค์
เออ
ตรัสรู้นั้น
มีข้างบวงมีโค้งหลังอีกเยอะ
เป็นของที่ยาก นะ
เอาละว่า
ลำบาก เป็นของที่ยากเกินที่บุคคลอื่นจะรู้ได้
นี่จะจัดแรงกิ้งใหม่หมายเลขเก้าเดือดร้อนอีกแล้ว เดือด
ก็นึกท้อพระทัยตกท้อพระทัยว่าเอ
ปีหน้าว่าจะมีจะในคิวเอ้ยปีหน้าลีกเขามีด้วยนะ
จะไปสอนใครได้
จัดแรงกิ้งใหม่นี่อันตรายนะ
เขาบอกว่า ใน
เออ
เวลานั้น ท้าวมหาพรหมและก็
ฮะ ไม่ใช่เล็กไม่เบาไม่ทันแล้ว
ท้าวสักกะเทวราชก็มา
เออ ไล่จ้า
อาราธนา
อ่า
นะอาราธนา
เออ ขึ้นบ้างลงบ้างครับหลายคน
พระพุทธเจ้า ว่าให้ทรงแสดงธรรมต่อโปรดแก่
สลับกันไป เออ
เวนยสัตว์
เอา
นะซึ่งเปรียบเวนยสัตว์นั้นเป็นสี่เหล่า
เรียบร้อยเลยเอาเออนี่เลยวะ หมายสองนี่เลยวะ
นะ
ช่วยกัน
เป็นเหมือนดอกบัวสี่เหล่า
เอาหมายเลขเก้าเรียบร้อ
ไม่ถึงสามเหล่าที่จะสามารถโปรดได้
ยสิบห้าคะแนน เตะอย่างนี้ล่ะ
นี้ ท้าวมหา
เออหลังแอมาเลยเรียบร้อย
กล่าวกับพระผู้มีพระภาคเจ้า
ญาโยมที่เดินทางของเดินทางมาก็ดี
ว่า เนี่ย
เมื่อพระพุทธเจ้า
โอ้ ยถ้า
ได้เริ่ม
ถ้าไอ้รถอยู่ดับอยู่แล้วมีงานลุ้น
แวะกลับรถก็โยมนะ
ทำการ
เลยนะมีลุ้นเยอะเลยนะ
เทศนา
เออมีโอกาสกว่านี้ว่านี่เราก็ต้องเหนื่อยเลยโว้ยสามป่าแล้วเอ
ในตอนแรกก็มี บุคคลสองคน มาเป็นพ่อค้า
เป็นไง
นำข้าว
โค้งไม่กี่ที
กับผงมาถวายแล้วก็ถวาย
อ่า นี่งัดโค้งมาจากบางแก้วเลย
หญ้า อันหนึ่งถวายพระพุทธเจ้านะให้เป็นที่นั่ง
อ่า งัดมาจากบางแก้วเลยจำหนุ่ม นี่ก็แจ๋วแต่ตกได้แต่ตกเลย
ก็ได้ฟังพระพุทธเจ้าก็
สามคะแนนก็เอาเว้ย
หยิบเส้นพระเกศาเนี่ยมอบให้
สิบห้านาทีเหลือ
พราหมณ์สองคนนั้นไปหลวงพ่อพราหมณ์เองนะนะให้ไป
สิบห้านาทีเหลือ ว่า เออแจ๋วเลย
แล้วก็แสดงตนเข้าถึงพระเข้าถึง
บางแก้ว ว่า
ธรรมเข้าถึงพระพุทธเจ้าแต่ตอนนั้นยังไม่มีการแสดงพระธรรม
เออ ไปอีกแล้ว มา
ก็เข้าถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็พระธรรม
เออ ว่าเอาไว้แทงดี
นะ ต่อมาพระพุทธเจ้าก็ทรงระลึกถึง
มาบวกมือแจ๋วจริงๆจ้า
ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า
ว่าจ้ามาแจ๋วจริงๆจ้า
ระลึกถึงปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านั้น
เออ ศีรษะไม่ถึงครับว่า
ว่า เคยมีอุปการะคุณต่อพระองค์
อาต่อคุณต้องห่วงโยมน
เออ
ในคราวที่พระองค์ออกบวชนั้น
ะ สาธุ
ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านั้น
ขอโยมโชคดีทุกคนเลยจ้
เอาเอาเอาช่วย
มาปฏิบัติ
า
กันเร็วมาแก้วไป
รับใช้ นะ
มากน้อยทำได้โยม
แต่ว่าในตอนหลังเนี่ยปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้านั้น
เราได้บุญนะโยม จะมากน้อยเราก็ได้บุญ
ได้เห็นว่าพระพุทธเจ้านั้นไม่ทรงทรมานพระวรกายแล้ว มาฉันภัตตาหารเองนะ ละทิ้งการปฏิบัติว่าอย่างนั้นแล้วก็คิดอย่างนั้น ก็คิดว่าคงไม่มีโอกาสสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เลยพากันหนีไป หนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
อ่า กระโดดไขว้
ห่างจากสถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ย
บวกมือ เหลือเวลาประมาณสิบสี่นาที
ถึงสองร้อยกิโลเดียว
สิบสี่นาทีขออีกสักสองร้อย
นะ พระพุทธเจ้าระลึกนึกถึงแล้วก็
ขออีกสักสองร้อยก็ว่า
เสด็จพระราชดำเนินโดยพระบาทเปล่า
เออ ตั้งให้ดี
สองร้อยกิโลเนี่ยไปไปโปรด
มาแล้วจ้า
สำหรับทีมบางแก้วตอนนี้
เออ มาเท้ามา
ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า
เวลาการแข่งขันผ่านไปแล้ว ยี่สิบหกนาที
เอาละ ว่าไม่เป็นไรแข่งไปไฟสนามยังดีอยู่เออเอา
เหลือเวลาการแข่งขันอีกสิบสี่นาที คะแนนเวลานี้สี่ศูนย์หก
ว่านี่เออแล้วช่างไฟฟ้าเตะตะกร้อหมดเลยตอนนี้นะ
อ่าตอนนี้
เอาเฮ้ปาก
ตอนนี้เกิด อุบัติเหตุนิดหน่อย
หน้าเท้า
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มีอะไรนะ
หน้าเท้าแต่ประคองไว้ศีรษะตึ๊บก็ให้ เออเอา
ทุกอย่าง
หัวบวกตึ๊บก็ให้หงหลังมาและเดินซะแล้วเดินซะแล้ว
สามารถแก้ไขได้ นะใจเย็น
โอ้โหมันแม่นจริงๆเออ
ๆนะ
มันแม่นจริงๆก็ไม่ธรรมดา มาไหล นิดหนึ่ง
พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรด
ศีรษะเคาะ
ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าแล้วก็
มามา
รายละเอียดก็ไม่ต้องคุยกันเยอะ
สิบอ่าแปดคะแนน
ก็ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้
กระโดดไขว้ธรรมดาไม่ใส่ห่วงมือใส่ห่วงมือเต็มไปแล้วได้สิบห้าคะแนนเต็มไปแล้ว
นะ ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรให้กับ ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า
อ่าแต่ตกได้แต่ตกเลยทีเออเอาเหือ
มีพระ อัญญาโกณฑัญญะพระวัปปะ
มาตาอีแปด
ภัทยะมหานามะและพระอัสสชิ
นี่ก็แปด เออนี่ก็แปด
นะ พระอัญญาโกณฑัญญะฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น
ปะ เออ
แล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมนะ
มาห่วงมือ
ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้น
เออ
นะได้เกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้น
ข้างห่วงมือแหมคณะสุดท้ายลมดีนะลมไม่มีแล้วจังหมดนะเออค่อยชั่วหน่อยนักกีฬา
ทีนี้ เมื่อเกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วพระเจ้าตรัส
เอ อ
อุทานว่า
นี่แดดร่มลมตกเลยก็เรียกว่าไฟตกเลย
โกณฑัญญะรู้แล้วหนอโกณฑัญญะรู้แล้วหนอก็คือรู้สามารถ
สิบสองรอบสิบสองนาที
มี มีพยานรู้แล้วว่าธรรมะของพระองค์ที่สอนนั้น
ข้างห่วงมือ เออ
มีผู้บรรลุธรรมมีผู้รู้ตามแล้ว
มา ข้างห่วงมือ
นี่เห็นไหม
เออเอาอีกที
เพราะฉะนั้น พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยจึงเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกในพระ
เอาละ ตั้งไว้ มาบวกไว้ไม่มาไม่เป็นไร
พระพุทธศาสนา นะ
เออ
หลังจากที่บรรลุ
บวกมือ
เป็นพระพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบันแล้ว
เอา ศีรษะเรียบร้อยไหม
ท่านก็ขอบวช
ประคองครับหน้าเท้า
นะ
ไหล่
ทูลขอบวชจากพระเจ้า
มายกนิดเดียว
พระเจ้าก็ประทาน
อ่าบัลลัดยกนิดเดียวถือปัง
ให้บวชโดยที่เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทาก็คือพระพุทธเจ้าบวชให้เอง
ไหล่ปัง
แล้วก็อีกสี่องค์ก็บวชตาม
เออ
นะบวชตามเป็นสี่องค์เรียกว่ามีพระสงฆ์ห้ารูปในขั้นแรกเนี่ยแต่มีพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็นรูปแรกที่บวชในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้น ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในวันนั้นเนี่ย นะเป็นวันอาสาฬไอ้เป็นวัน
มาถอยหลังมา
อาสาฬหบูชา นะตรงกับวันอาสาฬหบูชาที่ทรงแสดง
เออยก
มีพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนา เป็นปฐมปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
สิบห้าคะแนนหมายเจ็ดเอาละ
นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็
เออ เอาขยับกันอีกหน่อยวะ
นะ หลังจากนั้นที่
ขยับกันอีกหน่อยเด้อ เออลุยแบเบอร์สิบห้าแม่บางคนมาเก้าแปดผมหลังกลับมา
ทรงแสดงแล้ว นะ ก็ให้เกิด พระรัตนตรัยครบขึ้นครบขึ้นสามสามดวงนะ
หน้าเท้า เอ อ
มีพระพุทธ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มีพระธรรมมีพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกนะ
สิบนาที
มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลก
สิบนาที
เพราะฉะนั้น
สี่สองกว่าแล้ว
บทสวดธรรมจักร
เหลือเวลาการ
สี่สอง
กัปปวัตตน
แข่งขัน
เก้าลูกเดียวสี่
สูตรนั้น
อีกสิบนาที
ร้อยสามสิบ
ชาวพุทธชาว
เออไป
คะแนน
พุทธ
เรื่อยๆไป
เวลา
ถือว่า
ตามหลัก
นี้สี่
เป็นบท
มา
สองเก้า
สวดที่มี
เอาละบาหยอดไปก่อน
ของทีมบางแก้วครับผม
นะ
เออ
เป็นบทสวดที่มีความศักดิ์สิทธิ์
สามสิบนาทีผ่าน เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาที
เพราะนั้น ท่านที่ได้ยินได้ฟัง
เออ เอา
ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น
มาหกร้อยก็น่าจะได้ครับเออ
นะถ้าตั้งใจนะถ้าตั้งใจนะก็จะ
หกร้อยนี่น่าได้ เอาหน่อยเจ้าเพื่อนรัก
จะ ตั้งใจก็จะทำให้
เออตั้งมาเออ เออ พรุ่งนี้นะครับก็เริ่มเวลา สิบ เก้าจุดศูนย์ศูนย์นครับทีมแรกก็สำนักงานตำรวจชาติ
ตอนนี้ตอนนี้ไฟ
เออ ทีมที่สองก็อะไรกาญจนบุรีอ่ะ
ไฟที่ตรงบริเวณด้านข้าง วิหารดับนะ
อ่าแล้วก็ตะกร้อหญิง
ไฟด้านข้างวิหารดับอยู่
แล้วก็
นะ
สิงห์บุรีมาลัยฟูดเออเอาละ ว่า มาเท้าตั้ง
เดี๋ยวก็จะได้แก้ไขต่อไปนะไฟดับเดี๋ยวจะได้แก้ไขกันต่อไป
เออ ว่า มาบวกมือ หมายเลขห้าสิบห้าคะแนนต้องใส่ไปเรื่อยๆครั้งที่สองครั้งที่สอง เออ มาเออ แต่ตรงเลยตั้งไว้ เอา ขออีกหน่อยครับประหลัดครับมา ขออีกหน่อยประหลัดครับ เออเอาไว้ ช่วยกันจ้าบางแก้วจะโอ้โหอะไรวะเออมันก็น่าจะเข้าครับ
เจ้าหน้าที่
มันไปหลุดได้ยังไงวะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าของเรานะของวัด
เออ แต่คะแนนจ้า
ไฟฟ้าวิหารแล้วก็
โชคดีอ๋อขอบคุณมาก
ภาควิหาร แล้วก็
มือใหม่ที่ไหน
สำนักงานช่างและ
เออ
ให้เป็นเจ้าหน้าที่มาสำรวจตรวจสอบ
มีเหรอ เขามีเหรอมือใหม่ เออ เออ มือเขามีที่ไหนแล้วหนองแขมมือใหม่ ได้ ถ้าเขาจัด ถ้าเขาเชิญนะ ถ้าเขาไม่เชิญแสดงว่าเขาพิจารณาแล้วโชคดีออฟไปเรื่อยๆเออ ว่า โอ้หลังไว้ ถึง
มีเรื่องที่อยากจะ
กี่คะแนนว่าเดี๋ยวเชียร์
เนี่ย กับบรรดาพุทธศาสนิกชน
อ๋อ ห้าลูกห้าร้อยก่อนแล้ว
ที่วัดสารแดงของเรานั้น
ห้าลูกห้าร้อยก่อน
มีการสอน
เหลือประมาณเจ็ดนาที
การปฏิบัติธรรมในวันธรรมสวนะ
ห้าลูกห้าร้อยก่อนจะบางแก้วจ๋า
นะ ที่วัดสารแดงเรามีการสอน
ว่า เออโธ่
การปฏิบัติธรรม
มันชนแล้วไม่เข้านี่สิมันน่า
ในวันธรรมสวนะ
มันน่าเสียดาย
นะคือวันพระนะ
เออมัน
โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดเนี่ย
ว่าก็โอเคครับว่าแล้วก็ฟอร์มเตะกันใช้ได้เตะกันดีครับ
เป็นผู้สอน นะเป็นผู้สอนเป็นครูสอน
แต่มันชนนะผู้ชม
การปฏิบัติธรรม
เฮ้ย มันชนอีกแล้วเออแล้วก็วันนี้ดวงไม่ดี
เพราะนั้น ก็ ท่านผู้ใดที่มีความสนใจที่จะมา
วันนี้ไฟดับครับ
เอาละวันไหนดวงดีแต่ก็
ปฏิบัติธรรม นะ
ก็ไม่ชนเข้าอย่างเดียว
แม่ลมแรงไฟดับเลย
ที่วัดสารแดงวัดสารแดงเราเป็นสำนัก
เออวันละก็ดวงไม่ดีมันก็
คะแนนตอน
ปฏิบัติ
ชนอยู่นะชนอีก
นี้สี่ห้า
กรรมฐาน
แล้ว
สอง
เออ
ที่
ทีม
ไม่ใช่
หกสิบ
บางแก้ว
ว่าเตะไม่ได้นะท่านผู้ชม
เก้าในจำนวนแปดสิบแห่งในกรุงเทพมหานคร
เออแต่มันชนแล้วมันไม่มันจนใจเนี่ยเอออย่างนี้แจ๋ว
นะ วัดสารแดงเป็นวัดที่หกสิบเก้า
อย่างนี้เข้าอีกสี่คะแนนศีรษะ
นะเป็นสำนักที่หกสิบเก้าสำนักปฏิบัติกรรมฐานที่หกสิบ
เต็มด้วย
นะ
ตาเลย
เพราะฉะนั้นท่านผู้ใดที่มีความสนใจ
มาบวกมือ
จะมาปฏิบัติกรรมฐาน
ก็เต็มเหมือนกันนะประหลัดเอามาบวกนะเออ
จะมาเรียนรู้ ก็สามารถมาปฏิบัติได้
สองไหลเอาให้เต็ม
ในวันธรรมสวนะหรือวันพระเช่นวันนี้เนี่ยนะ
ว่า เออ
วันนี้ก็มีการสอนที่ศาลาปฏิบัติธรรม
ยึดกลับบ้านแล้วไงอ่ะ
นะ
ตั้งหลักมาตรงมือชน
มีการสอนที่ศาลาปฏิบัติธรรม
เอาละก็อีกสองคืนนะครับมางานประจำปีของวัดสาแดง
ของวัดศาลาแดง นะเพราะนั้นก็ขอ เรียนเชิญนะใครที่สนใจที่จะปฏิบัติธรรม
พรุ่งนี้แล้วก็เริ่ม สิบเก้านาฬิกาตรงเหมือนเดิม
การปฏิบัติธรรมก็คือการชำระจิต
นะ โอ้ แล้วก็ผู้ชายสามทีมแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งทีมพรุ่งนี้มาชมกัน
ให้ขาวรอบ นะ การปฏิบัติธรรมคือการชำระจิตให้ขาวรอบ
ขอบคุณ เฮียกบนะครับว่า
ให้ เข้าสู่มรรค
ที่สนับสนุน
สู่ผลสู่นิพพาน
ค่า
นะคำว่านิพพานไม่ได้ตายนะ
เดินทางค่าพักเหมือนกัน ค่าเดินทางของนักกีฬาและก็หญิงนะครับของสโมสรตำรวจแห่งชาติ
คำว่านิพพานเนี่ยไม่ได้แปลว่าตาย นะนิพพานแปลว่า
อ่า
การทำจิตให้ขาวรอบ
ศอกนี่แหละของตายระวังให้ดีเออรับเลย
ให้พ้นจาก กิเลสคือโลภะโทสะโมหะ
มา
ราคะ
อะไร
เนี่ยเขาเรียกว่าการให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้
มาแต่ ออกแล้วระวังนะหนูจ๋าอย่ามาใกล้ๆเออวงตะกร้อ
นะ เพราะนั้น ก็ขอเรียนเชิญนะ
เอาละไฟมาแล้ววะ
เรียนเชิญ
เออเริ่มมาทีละดวงสองดวงแล้ว
เรียนเชิญทุกท่านออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะ
ตั้งเอาแล้วมาแล้วเพิ่มแล้ว
แล้ว ก็
เพิ่มแล้ว
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เข้ามา
เออ เรียบ ร้อยไฟมาอย่างนี้แล้วแม่
ดูแลนะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วไฟเกิดแล้ว
บางแก้วชอบ เมื่อกี้ไฟดับไป
นะ โดยเฉพาะบางส่วนนะ
บางแก้วเปิดไม่ค่อยเข้า ทีนี้ละเหลือเวลาอีก
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะ
ห้านาทีเต็ม
อุบัติเหตุและเกิดขึ้นได้เสมอ
เอาละอีกสองลูกห้าร้อย
เหลือเวลาการแข่งขันอีกห้านาที
อีกสองลูกห้าร้อย
อุบัติเหตุ
ฮึบมาบวกมือ
ทีมบางแก้วทำคะแนน
อะไร
อ่
ตอนนี้ได้
ก็ตาม
า
สี่แปดศูนย์
เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า
มา จ้า อีกแปดคะแนนใส่ไป
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นของไม่เที่ยง
อ่าอีกแปดคะแนนใส่ไป
นะ
โดด
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่เที่ยง
มาเปล่าครับเดิน ไหลลูกนี้เลยหลักห้าแล้วข้างวงมือก็ห้าร้อย
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่เที่ยง
แต่หลักห้าแข้งมาแข้งแข้ง
ไม่มีอะไรเที่ยง
ข้างเข่าแข้งลูกละหกคะแนน
ของใช้ใช้ใช้ไปก็มีการชำรุดบกพร่อง
เออ ถ้าโค้งลูกละสิบห้า
นะ ใช้ใช้ไปก็มีการชำรุดบกพร่องเป็นธรรมดานะเป็นเรื่องธรรมดา
อ่า เอา นี่ เอานะ เฮ้ย
การชำรุดบกพร่องได้
เอ อ
นะใช้นานๆเข้านานวันเข้าก็เกิดชำรุดบกพร่องได้
เอาละไปได้จ้า ดีจ้า มาแล้วจ้าบางแก้ว
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
จ๋า เอ
เป็นเรื่องธรรมดา
อ
เชิญได้โยม
เพราะ
นิด
เชิญ
นั้นเรา
เดียวครับ
ได้
ไม่ได้
ว่าหัวหน้าชิว
ต้องไปตกใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น
หัวหน้าชิวบัลลัดก๊อฟเรียบร้อยตั้งกันก่อนเจี๊ยบ
เพราะว่าที่มันเกิดขึ้นมันก็จะต้องเกิดห้ามไม่ได้
กระโดดเรียบร้อ
นะ
ยทีละ
ไม่มีใครห้ามสิ่งที่จะเกิด
อีกที
หนึ่งร้อยบาทโยม
ขึ้นได้ มัน
ร้อย
หนึ่งร้อยบาทหนึ่ง
เกิดขึ้นแน่นอน
เอ
องค์
อ
นะแต่ที่แน่ๆ
ทำบุญหนึ่งร้อย
ทีละ
พรุ่งนี้นะ
บาทหนึ่งองค์
พรุ่งนี้พรุ่งนี้อย่าลืมมาร่วมมาร่วมกันเททองหล่อ
ไหล ไม่ถึง เออ
รูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เอา
ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วิยาภรณ์
ขึ้นมา แม่ เอามาหลักตั้งให้ดี
หลวงพ่อประจวบมหาธาโรอดีตเจ้าวาดวัดศาลาแดง
มาแล้ว เฮ้ยเอาคิว
นะ ศิษยานุศิษย์
ลูกเดียวลูกเดียวหลักห้า
นะมาร่วมกันนะพรุ่งนี้นะ
เออเหลือเวลาก็โอ้
มากันเยอะๆเลยมาแสดงความกตัญญูกตเวที
พอประมาณ พอประมาณสามนาทีกว่า
ต่อพระเดชพระคุณท่าน
ลูกเดียวมันต้องได้
นะถึง
คะแนนแปด
มันต้องได้
แม้ว่าท่านจะจาก
คะแนนสี่แปด
ของหลัง
เราไป
แปด
สี่ห้
แต่
เหลือเวลาการ
า ของไม่
บรรดาลูกเขา
แข่งขันอีก
ติด
ก็จะ
สามนาที
เออหน้าเท้าตั้งให้ดี
บันทึกเอาไว้ว่าเรา
ทีมบางแก้ว
ศีรษะ
ได้มาแสดงความกตัญญูต่อพระคุณท่าน
ไม่ถึง เอ อ
นะ
สิ่งร้ายบางแก้วสิ่งร้ายบาง
นะพรุ่งนี้
แก้วเออป่าเมื่อคืนดูกุหลาบดำไม่ถึงยกไอ้ห่าเอออุตส่าห์อดนอน
ก็ขออนุโมทนานะอนุโมทนากับ
นะ เออ
น้องๆนักศึกษากศนเขตบางแคนะ
ดูมวยป่ะ ไม่ดู เออแต่ไปดูแม่
นะร่วมด้วยช่วยกันนะ
บาสินบาสินเมื่อคืน
วันพรุ่งนี้ก็อีกวันนะอย่าลืมนะพรุ่งนี้ช่วยกัน
เออเขาบอกเขาจะน็อกกุหลาบด
นะ
พรโยมโชคดีจ้า
ำกดซะไอ้ห่าไม่ถึงยก เนาะเรียบร้อย เออไอ้ห่าง่วงแล้วก็มาชกโดนไปสองหมัดทำเป็นน้อยทำเป็นหลับตั้งมาเอาละขอลูกก่อนครับเอาเส เสวีเอาเฮ้ย
เจริญพรจ้า
ศีรษะมา ลูกเดียว อ่าลูกละสิบสองคะแนนมาหลับได้หลักห้าเลย ห้าร้อยแล้วก่อนสองสองนาทีโดยประมาณตั้งมาเฮ้ยเออกระโดดควาย มา เออเวลาหมดมันไม่เข้ามันก็ชนอย่างเดียวท่านผู้ชม
อาญาโยมที่ มาพ่อแล้วก็
เออตั้งมาเรียบร้อย
ออกจากบ้าน ต่อแม่กับคุณทุกคนไปนะ
โถงหลังมา ศีรษะโถงหลังเรียบร้อย เอามาเอามาเอามาแล้ว สองนาทีเต็มขอลูกเดียว ห้าร้อยพอดีเอ
ให้คนไปรอเถอะจ้า
อ หางที่สอง
นาทีก็
ได้ลงนะ
เอาละอีกลูกหนึ่งไปอีกเออห้าร้อยกว่าไปอีก
ใกล้จะ ยี่สิบสองนาฬิกา ก็ในยี่สิบสองนาฬิกาก็ผมก็จะได้
ไม่เข้าไม่ชิวเลยตั้งมาตั้งไว้หน้าเท้าตั้งบวกมือ
อนุโมทนากับ ส่วน บุคคล
หน้าเท้า
เจ้าของสถานที่
เออแต่ประคองเทียบ
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวจันแสงก็ดี
ขึ้นมาแปดคะแนนตั้งบวก
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
มือ เอา
อปพรหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจสนสารแดง
ซ้ายนิดเดียว ซ้ายนิดเดียวเอออะไรกันจะอีกลูกได้ไหม
ที่ให้ความ อนุเคราะห์ดูแล
นาทีกว่าๆไหลสิบสองคะแนนเต็มด้วย
อนุเคราะห์ดูแล
ไหลเต็มด้วยเอาละ
พระเอก และก็ดูแลในส่วนของรถที่บรรดาญาติโยมได้มาจอด
เอา ผมหลังมาแต่ตกเออ
จอดการทำบุญนะ
เอาเลย
ที่วัดสารแดง
อ่า
นะก็ขออนุโมทนาทุกท่าน
ไล่รอบนาทีสุดท้าย
และก็ขออนุโมทนากับเจ้าหน้าที่โรงครัวทุกคนเจ้าหน้าที่ของครูบาอาจารย์
นาทีสุดท้ายไล่รอบจะได้อีกลูกหนึ่ง ไหม จะได้อีกกี่ลูกเอาเลยเว้ย
ญาติโยม
ถึงมาข้างหลัง
สถานศึกษาต่างๆในวัดสารแดงก็ดี
เรียบร้อย ตั้งไว้ข้างหลังเรียบแม่
อสนก็ดีหรือว่าโรงเรียนวัดสารแดงก็ดี
เออประคอง
โรงเรียนทีปังกรก็ดีหรือว่าโรงเรียนคอทวีก็ดีก็ขออนุโมทนาสาธุ
หน้าเท้าตั้งให้ดี ข้างบวกมือ ถือ
นะที่ท่านมีกัลยาณมิตร
ข้างบวกมือ
มาเสียสละเวลามาช่วยวัดสารแดง
ว่า พรุ่งนี้วันสุดท้ายครับในรอบคัดเลือกก็จะรู้ว่าใครจะเข้า
นะในการจัดงานประจำปีนี้
ห้าหนึ่ง
รอบ
ด้วยการให้แรงกายแรงใจ
สองสำหรับทีมบางแก้ว
ว่า
นะช่วยกันมาให้สำเร็จผลทั่วไป
ป้าไว้ ตอนนี้สี่อันดับยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
นะ แล้วก็
เอาละถ้าตรงนี้
เป็นการส่วนใดส่วนหนึ่ง
ก็ต้องเปลี่ยนแน่ละดูทรงแล้ว
ที่ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันให้เกิด
ฮึบ
ความสำเร็จ
เอ อนึกว่าจะเปลี่ยนนะว่าลาพอแล้วไม่ยอมเปลี่ยนแล้วไอ้ยาเปียก
ในท้ายที่สุดนี้นะ
เออ
ในท้ายที่สุดนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราพบกันนะที่มณฑลพิธีที่หอพระนะพรุ่งนี้
เปียกเพื่อนเราเออ แต่มันน่าจะเปลี่ยนนะ เออของตายด้วยแต่คะแนน
นะ เดี๋ยวนี้เราก็จะขออนุญาต
ได้ไปหมดเวลาครับขอบคุณครับท่านผู้ชมขอบคุณนักกีฬาทีมบางแก้ว
ลานะ ที่จะลา
ที่ให้เกียรติมาเดินทางมาทำการแสดงที่วัดเสา
เราก็
สำหรับทีม
แดง
จะ
บางแก้วนะครับ
เสรีครับรับหน้าครับนะเสรี
ได้ นำแผ่
ทำคะแนนได้
เสรี
เมตตา
ห้าร้อยยี่สิบคะแนน
ครับ อ่าเสียงเอาละขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาด้วยนะครับ
ได้แผ่เมตตาไปในจักรวาล
เพียงขอบคุณครับ อ่าขอบคุณ
สำหรับ
ทั้ง
ครับ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณ
ปวง นะ แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งปวงทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งเทวดาและมนุษย์
เอฟซีตะกร้อลอดห่วงที่เข้ามารับชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
ร่วมกันแผ่เมตตานะตามว่า
อ่า